สวัสดีครับผมวันนี้จะเป็นการรีวิวหูฟังจาก SoundPEATS ครับ นั่นคือตัว SoundPEATS Mini HS นั่นเอง ซึ่งเป็นหูฟังที่ดีมาก ๆ และเป็นหูฟังที่รองรับ Hires Audio แบบ LDAC นะครับ ณ ปัจจุบันนี้เป็นราคาที่ถูกที่สุดในท้องตลาด เขาเปิดราคามาอยู่ที่ 990 บาทเท่านั้น และเป็นหูฟังที่ไซส์เล็กมาก ๆ คือเล็กหมายความว่าไม่ได้ว่าเล็กจนแบบใส่แล้วมันไม่กระชับหู มันเล็กและเบาและพกง่ายมาก SoundPEATS Mini HS นะครับ ตัวนี้จะรองรับบลูทูธอยู่ที่ 5.3 รองรับระบบ Hires Audio แล้วก็ยังรองรับโค้ดต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น AAC SBC แล้วก็ LDAC ชิปตัวนี้จะเป็น WQ7033MX Dynamic Driver ของเขาจะมีขนาดอยู่ที่ 6.1 มิลลิเมตรครับ ระยะเวลาในการใช้งานของเขาเนี่ยจะสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องเนี่ย 8 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้ง แต่ถ้าใช้ร่วมกันทั้งหมดเนี่ยกับการชาร์จทั้งหมดในเคสของเขาเนี่ยจะใช้งานได้อยู่ที่ 36 ชั่วโมง ตัวนี้รองรับการกันน้ำมาตรฐาน IPX4 ด้วยครับ แล้วก็ยังมีเทคโนโลยี AI Noise Cancellation ด้วยมี game mode มาให้ครับ ซึ่ง game mode ของเขาเนี่ยจะมี Response Time อยู่ที่ 60 millisec เท่านั้น Multi Point Connection ก็คือการเชื่อมต่อ 2 เครื่องพร้อมกันได้ สามารถแตะแผงฟังก์ชันได้นะ แล้วก็ปรับ Equalizer ผ่านแอปพลิเคชันของเขาได้เช่นเดียวกัน ตัวนี้ใน rate ราคาเท่านี้ให้ LDAC มาผมบอกเลยในท้องตลาดไม่มีมาให้แน่นอนครับณปัจจุบันนี้และเป็นราคาที่ค่อนข้างจับต้องได้มาก ๆ เลย ดีไซน์ของตัวหูฟังน้องเขาอยากจะเป็นดีไซน์หูฟังทรง in-ear ครับ กล่องของเขาเนี่ยเล็กมากๆ ไม่อยู่ในมือของผม คุณลองสังเกตดูเห็นไหมแน่นอนครับเล็กและยังเบาอีกต่างหากพกง่าย ไม่รู้สึกว่ามันจะมีน้ำหนักสักเท่าไหร่เลย แถมมีไฟสถานะแจ้งเตือนอยู่ด้านหน้า เป็นสีส้มๆ นี่แบบนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูชาร์จ Type C เปิดฝาขึ้นมาเนี่ยจะมีหูฟังอยู่ 2 ตัวก็คือเป็นหูฟังทรง in-ear แบบไม่มีก้านนั่นเอง นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ แล้วก็จะมีสกรีนโลโก้อยู่ตรงด้านข้างของเขาเขียนว่าเป็น Hires Audio ของทั้ง 2 หูฟังเลย ด้านแผงแตะฟังก์ชันก็จะเป็นรูปโลโก้ของ Soundpeats ตัว S มาตรฐานที่เขาให้มากับตัวหูฟังเลย สังเกตดูว่าที่ผมใช้อยู่จะเป็นสีดำแต่จริงๆมันมีสีพิเศษด้วยนะครับ ซึ่งสีพิเศษของเขาจะมีอีก 2 สีนั่นก็คือตัวสีครีมกับสีออกม่วงๆ2สีนี้เขาทำมาเอาใจสำหรับสาวๆจริง ๆ สีดำเนี่ยสำหรับผู้ชายเนี่ยใช้ได้สบายๆอยู่แล้ว ส่วน 2 สีนี้ครับผมว่าผู้หญิงน่าจะชอบนะ อันนึงสีครีมค่อนข้างสวย และอีกอันนึงออกจะเป็นสีม่วง คือผมเห็นครั้งแรกเฮ้ยทำสีเหล่านี้ออกมาด้วยมันดู friendly มันดูแฟนซีดี ซึ่งตัวนี้ชอบมากเลยนะ ที่สำคัญคือด้วยความที่มันเล็กกระทัดรัดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใส่สวมใส่ได้ค่อนข้างสบาย ไม่รู้สึกว่าหนักหู ไม่รู้สึกว่ามันจะหลุดออกจากหูเลย มันใส่เหมือนไม่ใส่อะใส่รู้สึกมันเบาหูมาก ถือว่าทำได้ดี ทีนี้ลองดูเรื่องของการแตะแผงฟังก์ชันกันบ้างนะครับผม สามารถที่จะแตะเล่นเพลงหยุดเพลงได้ครับ โดยการแตะแผงฟังก์ชัน 2 ครั้งที่หูข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ครับ ถ้าต้องการเล่นเพลงถัดไป ก็แค่แตะแผงฟังก์ชันค้างไว้ 1.5 วิด้านขวา ถ้าต้องการเล่นเพลงก่อนหน้าครับ ก็เลือกเป็นแตะแผงฟังก์ชันข้างซ้ายค้างไว้ 1.5 วิ ถ้าต้องการเพิ่มเสียงแตะข้างขวา 1 ครั้ง ต้องการลดเสียงแตะข้างซ้าย 1 ครั้ง ทีนี้ควบคุมฟังก์ชันในเรื่องของการโทรศัพท์สนทนากันบ้าง รับสายวางสาย แตะแผงฟังก์ชัน 2 ครั้งที่หูข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ได้ครับ ปฏิเสธสายแตะแผงฟังก์ชันค้าง 1.5 วิ ข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ได้ สลับสายสนทนาครับ แตะแผงฟังก์ชันค้าง 2 วินาที ที่หูฟังทั้งซ้ายหรือขวาก็ได้ในขณะที่คุยสายอยู่ การเรียก voice assistant ครับ แตะแผงฟังก์ชัน 3 ครั้งที่หูข้างขวา การเปิดปิด game mode ครับ แตะแผงฟังก์ชันที่ข้างซ้าย 3 ครั้งก็จะเข้าสู่ game mode ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ ค่อนข้างง่ายนะ ในส่วนของแอปพลิเคชัน รูปแบบก็ไม่ได้แตกต่างจากเดิมครับ ก็มีการปรับ Equalizer ได้ มีการปรับเปิดปิดแตะแผงฟังก์ชันได้ ตรงนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าตัวนี้จะไม่ได้มีระบบ ANC หรือว่า Active Noise Cancellation ให้ ก็คือไม่มีการตัดเสียงอู้ภายนอกมาให้ เพราะว่าด้วยค่าตัวเขาเนาะ 990 บาท รองรับ Hires อีก แล้วอีกอย่างหนึ่งหูฟังแนวนี้เนี่ยเป็นหูฟัง in-ear ที่มันตัดเสียงรอบข้างโดยธรรมชาติในระดับหนึ่งอยู่แล้ว ไม่น่ากังวลอะไร ทีนี้ในการเชื่อม 2 อุปกรณ์ครับ ผมสามารถที่จะเชื่อมอุปกรณ์ที่ 1 ก่อน แล้วเราปิดบลูทูธอันแรกแล้วเราไปเชื่อมอุปกรณ์ที่ 2 ทีนี้พอเราใช้สลับกันไปเนี่ยเราเล่น 2 เครื่อง สมมติเราเล่นเครื่องแรกก่อน มันจะตัดสลับไปออกเสียงของเครื่องแรก ทีนี้พอเราไปแตะเปิด play เครื่องที่ 2 เครื่องแรกจะ stop ให้เอง และตัดสลับเองโดยอัตโนมัติเพื่อไปเล่นเครื่องที่ 2 ซึ่งตรงนี้เป็นฟังก์ชันที่ค่อนข้างสะดวกสบายมาก เดี๋ยวเราไปลองฟังการทดสอบนี้กันครับ
นี่นี่ไส้ครีมเขาอ่ะ มันดีมากเลยอ่ะทุกคน
MacBook Air M2 15 นิ้ว นี่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยครับ จาก Studio 7 ครับ นี่โอ้โหนี่คือยังไม่ได้
อยู่ในปั๊มด้วยอ่ะ นี่มันอร่อยมากเลยอ่ะครีมเขาแบบละเอียด
แตกต่างยังไง
แล้วก็เห็นที่เขาตักจากแบบ จากในกล่องที่เขาทำไว้อะนะไส้ครีมเขาเด้งสู้แบบเด้งสู้ช้อนอ่ะมันดึงๆอ่ะทุกคน ดูดิ
กระดาษยังซีลอยู่ที่ตัวกล่องเลยทั้งสองฝั่งเลย ทั้งบนทั้งล่างเห็นไหมตัวนี้ครับจะเป็นรุ่น base model เลยนะ จะเป็น M2 RAM 8 ROM 256 เป็นแบบ CPU 8 core แล้วก็ GPU อยู่ที่ 10 core เอาจริงๆนะ สเปคดูไม่ได้หวือหวาเลยกับราคา
คือมันดีมากเลยอ่ะดูดิ อันสุดท้ายแล้วนะ ลืมอ่ะ มันดี
ก็เห็นแล้วเนาะมันใช้งานได้จริง ทีนี้ในเรื่องของการเล่นเกมครับ ในส่วนของ game mode พอเปิดแล้วเนี่ย แล้วจากที่ลองฟังจากที่ลองเล่นเนี่ย ผมลองเล่นกับ iPhone ของผมเนี่ย ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามัน delay ถามว่ามันไม่ได้แบบตอบสนองได้ไวขนาดนั้น เพราะว่าอย่าลืมว่า game mode ของเขาเนี่ย ค่า response time ของเขาจะอยู่ที่ 60 millisec ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะ แต่ก็จะไม่ได้รวดเร็วทันใจเหมือนหูฟังที่เน้นในเรื่องของการเล่นเกมโดยเฉพาะ เดี๋ยวลองไปลองดูการเล่นเกมกันไป
Lost that round, but it's not over yet. Ready up.
เดี๋ยวเรามาลองดูในเรื่องของไมโครโฟน เวลาเราคุยนอกสถานที่นะ เดี๋ยวเราไปลองดูครับ ไป
ตาม
อ่ะ อันนี้คือเสียงเพียวๆจากตัวกล้องนะครับผม ก็ เสียงอยู่ริมถนนนะ ค่อนข้างที่จะเสียงดังเลยทีเดียวนะครับ ก็ลองดู โอ้ย ตะโกนทำไมวะเนี่ย <coughs> ลองดูครับว่าเสียงคุณภาพจากกล้องหลักเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะไปทดสอบเสียงไมค์ของ Soundpeats Mini HS กันครับ ไปเลย โอเค และนี่คือเสียงจาก Soundpeats Mini HS ครับผม เป็นยังไงบ้าง ผมว่าน่าจะตัดเสียงรอบข้างได้ดีนะ คุณภาพจริงๆเลยนะครับสำหรับไมค์ของ Soundpeats ในราคาเท่านี้ โอ้โห ใช้งานโทรศัพท์ตามริมถนนเนี่ย ผมว่าน่าจะสบายๆนะ เป็นยังไง อันนี้ผมเงียบเนี่ย เพื่อจะให้ทุกคนได้ฟังเสียง ambient รอบด้านว่า มันรับเสียงเข้ามาไหม แล้วตอนที่ผมพูดเนี่ย มันตัดเสียงภายนอกไหม ก็ประมาณนี้ครับผม ไป ก็ได้เห็นแล้วเนาะว่าค่อนข้างที่จะตัดเสียงรอบข้างหายไปเยอะพอสมควรนะเมื่อเทียบกับสถานที่จริงเสียงสภาพแวดล้อมจริงๆ ลองพิจารณาดูนะ คุณชอบไหม มันก็ตัดเสียงได้ดีแล้วล่ะ แต่บางคนไม่ชอบเยอะเกินไปรู้สึกว่ามันจะบี้แบนเกินไปไหมส่วนตัวผมคิดว่าฟังรู้เรื่องสนทนาได้ แต่ถามว่าได้เนื้อเสียงของการสนทนาที่ดีขนาดนั้นไหมก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้น ถือว่าพอใช้งานได้ ทีนี้ในเรื่องของการฟังเพลงครับรองรับ LDAC ครับแต่ว่าอุปกรณ์ของคุณเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมือถือแอปพลิเคชัน คุณก็ต้องรองรับเช่นเดียวกันนะครับในเมื่อหูฟังของคุณเนี่ยรองรับแล้วเนี่ยอุปกรณ์เครื่องเล่นของคุณที่ส่งสัญญาณเสียงมาก็ต้องรองรับด้วยอย่างเช่น มือถือที่ต้องรองรับแอปพลิเคชันไฟล์อีกมันมีหลายปัจจัย เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเพลงในแต่ละแนวกันไป ในแต่ละย่านเสียงเนี่ยเอาเริ่มจากย่านเสียงเบสก่อนนะผมว่าเบสเนี่ยมีความหนักแน่นใช้ได้เลยครับลูกไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไปแล้วก็ค่อนข้างที่จะกระชับด้วยนะลงลึกดีให้มันดูมีมิติมีเบสแต่ว่าค่อนข้างที่จะดีแล้วไม่ได้ยืดไม่ได้บวมจนเกินไปจากที่ผมลองฟังแล้วมันก็อยู่ในลักษณะที่เบสมาเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ได้มาจนกระแทกกระทั้งจนปวดหูมันอยู่ในลูกที่เรียกว่ากระชับจริงๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะเพราะมีหัวโน้ตชัดเจนย่านเสียงกลางเนี่ยเสียงร้องค่อนข้างที่จะชัดเจนนะแล้วก็เสียงเครื่องดนตรีค่อนข้างที่จะพุ่งเด่นมาด้านหน้าเช่นเดียวกันแต่ว่าไม่ได้แบบกลบตีกันกลบกันกับเสียงร้องค่อนข้างมีความชัดเจนในแต่ละย่านเสียงในแต่ละเครื่องดนตรีเสียงใสเคลียร์แล้วก็ค่อนข้างที่จะคมชัดดีตรงนี้ก็ถือว่าสบายๆย่านเสียงแหลมผมว่ามีการเก็บตัวได้ค่อนข้างดีนะไม่ได้แบบว่าเสียงแหลมพุ่งจนบาดหูความใสแล้วก็มีความสว่างอยู่บ้างเน้นอะไรละเอียดได้ค่อนข้างโอเคเสียงไม่ได้แบบสูงปี๊ดแล้วก็อยู่ในระดับที่เรียกว่ากำลังพอดิบพอดี ต้องบอกแบบนี้เวทีเสียงแล้วก็มิติของเสียงเนี่ยอันเนี้ยผมบอกเลยว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆไม่ได้กว้างมากหรือแคบจนเกินไปเสียงเนี่ยเรียกว่าได้ยินเครื่องดนตรีครบถ้วนแยกเสียงเครื่องดนตรีได้ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเลยก็ถือว่าดีนะผมว่าคุ้มค่าว่าเขาตั้งใจทำมาเนี่ยเพื่อให้หลายๆท่านได้ลิ้มลองแล้วก็ได้ลองฟัง LDAC จริงๆแล้วก็ในราคาที่จับต้องได้และแถมสิ่งที่ผมชอบจริงๆเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าเรื่องของคุณภาพหรือสเปคกับราคานะผมชอบในเรื่องของการออกแบบดีไซน์ที่มันไม่ได้ใหญ่โตจนเกินไปมันมีขนาดที่เรียกว่าขนาดพกพาขนาดเล็กแล้วผมเป็นคนที่ชอบหูฟังที่คุณภาพดีๆแต่ขนาดไม่ต้องใหญ่มากมันเล็กแล้วมันพกง่ายใส่กระเป๋ากางเกงใส่กระเป๋าสะพายอะไรมันดูไม่หนักมันดูแบบพกง่ายมากแล้วก็แบตก็ใช้ได้อึดเนี่ยทุกครั้งที่เวลาผมพกน้องเข้าไปผมต้องยอมรับเลยนะว่าเวลาผมไปเดินห้างไปขึ้นรถเมล์ผมสามารถหยิบน้องเขาขึ้นมาเนี่ยแล้วก็สวมเข้าไปที่หูได้แบบ สบายๆอ่ะไม่เจ็บหูด้วยกระชับแล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันหนักหูคือผมว่ามันค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมากผู้ชายเนี่ยอาจจะชอบความเรียบๆก็คือเป็นสีดำเนาะถ้าสำหรับคุณผู้หญิงเนี่ยผมมองว่าเฮ้ยสีอีก2สีที่เขาทำมาเนี่ยมันสวยนะแล้วมันดูมีความเป็นเหมือนเครื่องประดับเหมือนกัน2สีเนี่ยสีครีมกับสีม่วงเนี่ยเฮ้ยมันสวยนะมันดูน่ารักดีในเรทราคาที่เรียกว่าไม่ได้สูงด้วยตรงนี้ก็ฝากไว้แล้วกันแล้วก็ขอเน้นย้ำอีกทีเนาะอันนี้คือหูฟังตัวแรกของโลกที่รองรับ LDAC ในราคา 990 บาทในราคาที่ต่ำพันฝากไว้เท่านี้นะครับถ้าใครสนใจเนาะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปนะก็สามารถที่จะไปช้อปปิ้งกันได้ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้ละกันสำหรับวันนี้ผมกับ Soundpeats Mini HS ต้องขอกราบลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ